โดย
กลับมาสู่ศึก 12 ราศีกันต่อค่ะ
จะดีไหมหรือจะร้ายหรือจะเอ๊ยยังไงงง
ก็เมื่อกี้ให้เจ๊ปิดว่าจะดีหรือจะร้ายหรือจะร้ายหรือจะดีมันมีอยู่สองอย่างนี่จะเอายังไง
ก็นี่ไงไม่รู้ว่ามันจะดีดีหรือว่าจะร้ายดีไง มันดูงงๆ
เรางงหรือเจ๊มึน
คือไม่รู้มันแปลกๆอ่ะ
เอามาเปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้แปลกแหวกแล้วจะดัง
เอามาน้องมิวตอบว่าราศี มีน
มีใครเลือกไหมมีตัวเลือกมีใครบ้าง
มี choice ไหมลูก
มี choice ใครเลือก
ไม่มี choice มันแวบเข้ามาเลยค่ะ
พุ่งไปเลยใช่ไหมลูก
พอบอกว่าแปลกแปลกอะไรปุ๊บ
ปิ้ง มันแบบแวบเข้ามาเลยค่ะเขียนเลย
เอาประสบการณ์แวบพี่โก้ขาพี่โก้ตอบว่าราศี มีนค่ะพี่อิมด้วยมันแวบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกันเลยเมื่อกี้พอแบบพอคำถามออกมาเสียงพี่อิมปุ๊บเข้ามาก่อนเลยมีเสียงพี่อิมแบบปุ๊บขึ้นมา
มาน้องออมนะคะ
น้องออม
น้องออมตอบว่า
ราศี
มีนพี่อิมด้วย
โอ้ยมาอิมเยอะเว้ย
มี choice ก่อนไหมลูกหรือว่าหนูไปที่พี่อิมเลย
หนูพุ่งไปที่พี่อิมเลย เพราะว่าพี่อิมเป็นแบบ
ตัวเองเข้าไว้
ผู้หญิงแบบ limited edition นะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ
เด็กๆรู้ไหมว่าเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหนูรู้ไหมนามสกุลเขาเปลี่ยนหมดเลยนะ
หนูเห็นแล้วค่ะ
ตั้งสกุลใหม่ขึ้นมาเป็นสกุลบุกเบิกเนี่ยและหนูเลยเป็นคนปั้นสกุลนี้ขึ้นมาแล้วต่อไป
โชคดีที่มันไม่อยู่ในสกุลเจ้
เราไปคุยกับเขาไหม
limited นี่แหละมาน้องออมบอก limited อ่ะพี่อิมตอบว่าราศี มีน
น้องอิมเองน้องอิมจะไม่เลือกใครแน่นอนถ้าสมมติว่าใครจะได้ดีเนี่ยต้องเป็นอิมเท่านั้นตอนแรกหนูจะเลือกพี่ก้องไม่เอาพี่ก้องมีแล้ว
บอกให้ทุกคนเข้าใจว่าเจ้ไม่ได้ใส่ร้ายหนูหนูไปบอกพ่อแม่ยังไงให้เปลี่ยนนามสกุล
บอกว่ามามีใช้นามสกุลอิมเถอะสนุกจริงๆนะ พอเปลี่ยนนามสกุลปุ๊บรู้สึกแบบเจอแต่สิ่งดีๆอ่ะ
พ่อแม่ภูมิใจไหมกับนามสกุลใหม่
อ๋อ
หนูนามสกุลอะไร
ก้าวมหัศจรรย์ค่ะ
ก้าวมหัศจรรย์
ไม่ใช่มหัศจรรย์นะ
ใช่
ไม่ใช่มหัศจรรย์นะที่แปลว่ามหัศจรรย์แบบอันนั้นไม่ใช่นะมหัศจรรย์
นามสกุลเนี่ยบวกแล้วใช่ไหมชีวิตจะสดชื่นเพราะตอนแก่ก็จะไม่มีวันแก่พี่ก้องหนูอายุ60ก็ขอเชิญคุณหนูเนี่ยคุณหนู
หน้าด้านน่ะมันหน้าด้าน
มีคำถามอเล็กจะเปลี่ยนนามสกุลไหม
อะไรนามสกุลอะไรอ่ะ
เมธาวรายุทธ
เมธาวรายุ
อยากใช้อยากใช้
ไอ้มะข้ามมหัศจรรย์
ไอ้ก้าวมหัศจรรย์
ไม่ค่อยอยากใช้อะไรนะนามสกุล เลยนะ
เมธาวรายุ
เพราะมากเลยหนูอิ่มอิ่มเมธาวลัย
เอามาเอสเตอร์ค่ะเอสเตอร์ตอบว่าราศีมีนค่ะด้วยจริงเหรอไม่มี choice เลยเหรอ
ไปที่พี่อิมเลยค่ะ
มั่นใจเลยนะ
เพราะแวบแรกที่ถามก็พี่อิมแต่ว่าเอ้ยแน่ใจหรือเปล่าขอคิดสักพักก็พี่อิมก็ได้
อาเล็กตอบว่าราศีเมษพี่จิ๊บนี่มันต้องอย่างนี้
ก็แปลกนะ
รักฉันเลยอเล็ก
ก็เห็นพี่จิ๊บเขาก็เป็นคนที่แปลกแหวกกว่าชาวบ้านนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เห็นบอกว่ามีใช่แต่งตัวทำแฟชั่น
อย่างนี้เขาไม่เรียกแปลกนะเล็ก
แหวกนะแหวก
เขาไม่ได้เรียกว่าแหวก
ผมว่า ป้าแปลกกว่า
แปลกกว่า
คนที่แหวกพี่ม้าแหวกกว่านะ
ฉันแหวกกว่า
คือพี่ม้าแหวก
ฉันแหวกกว่าเพราะเธอคิดดูสิอยู่ๆก็เอาโครงกระดูกเงี้ยแล้วมาใส่ตัว
เอามาแม่
แม่ว่านะ ราศีในลักษณะที่เป็นน้ำหนักสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน ราศีที่เป็นตาช่างมันคือราศี
ราศีตุลราศีตุลพี่ต้องยาค่ะ
มันก็ดูแปลกดี เพราะว่าคุณลองคิดดูนะ ตาช่างเนี่ยเราพูดถึงในลักษณะของตาช่าง เราอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวบุคคล แต่จริงๆตัวบุคคลมันก็แปลกอยู่แล้วล่ะมันถึงจะดังได้ ในลักษณะของตาช่างบางทีแบบอาจจะใส่ข้างนี้มากไปมันก็จะหนักแล้วขึ้นบางทีอาจจะใส่ข้างนี้มากไปอาจจะนึ่งเวลามันไม่เกิดความสม
พี่ขา จะใส่หนักข้างไหนมันอยู่ที่ลีลาค่ะ
พี่ไอตอบบ้างก็ตอบว่าราศี
ไม่ต้องดูอะไรมากมาย จริงๆอธิบายไม่ยากนะคะภาพที่เห็นที่ท่านเห็นนะทุกคนบอกว่าอาจจะไม่ใช่แต่นี่ใช่นะคะ มันใช่ทุกเวลากระทั่งนั่งกินข้าวทุกรายการแม้กระทั่งยังไม่ได้อัดรายการกินข้าวหลังกล้องก็เป็นนั่งดิน
พี่อาย
ต้องจิ๊บแหละมองว่าเป็นราศีพิจิกค่ะ เห็นไหมเริ่มมีช้อยเพิ่มแล้ว
ได้
พี่จิ๊บมองว่าเป็นพี่ม้าเพราะว่าเขาคือตัวแม่ของจริง ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวที่ล้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็นำตลอดเวลา
แหวกแนว
ใช่แล้วเขาแหวกเก่งมากนะคะรวมถึงล้ำด้วยแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าผู้คนที่มีความแหวกและล้ำขนาดนี้ได้ มันก็จะมีแค่คนเดียวคือพี่ม้าเนี่ยแหละค่ะ
เอามาพี่ก้องค่ะพี่ก้องตอบ
พี่ก้อง
ตอบว่า
ราศีตุลค่ะตัวเองแปลกเหรอ
ตัวเองค่ะ เพราะว่าฉันอยากดังค่ะ อยากจะเป็นคนดังอยากทำให้มันแปลกๆแปลกๆก็อยากจะดังมากกว่านี้ ของดีๆเข้าตัวเอง
นี่ยังไม่พออีกเหรอครับที่คุณเป็น
เราเป็นอยู่นี่ยังไม่แปลกพอ
ฉันคิดว่าเดี๋ยวจะจัดรายการเนี้ยเพื่อน้องอเล็กกับน้องฮั่นเนี่ยฉันก็จะไปทำหน้าอกแล้วก็ ก็จะไปทำข้างล่างค่ะ ข้างล่างก็จะทำให้เรียบร้อยเลยแล้วก็จะถมอย่างนี้นะคะ ไม่เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนผม
แปลกไหม
แปลกมาก
แล้วน้องฮั่นตอบว่าราศีพิจิกค่ะพี่ม้าเอาล่ะแป อีกคนหนึ่งทำไม
จริงๆแล้วคิดเหมือนพี่จิ๊บนะฮะก็คือคิดว่าพี่ม้าเขาเป็นคนที่แบบมีความแปลกอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนเรื่องแหวกอะไรเงี้ยฮะผมก็เห็นมาเยอะอยู่ครับ
เขาแหวกให้น้องดูด้วยเหรอ
ไม่คือเสื้อผ้าที่เขาใส่อะไรเงี้ยฮะจะ
แหวก
เขาจะแบบแหวกเยอะอะไรเงี้ยครับผมด้วย
ท่านเวลาท่านมองของที่เขาแหวกแล้วนะ ให้ทำใจว่านั่นน่ะคือเนื้อ มันก็ต้องเน่าไปตามกาลเวลา เข้าใจไหมลูกหลักธรรมะ
ครับผม
แต่พี่สิ อยู่คงเพราะใจพี่อยู่กับท่านตลอด โทษนะคะโทษนะคะพี่แหม่ม
เอามา Charebelle ตอบว่าราศีเมษค่ะเป็นพี่จิ๊บค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยดูรายการหลายรายการที่พี่จิ๊บเขาเป็นพิธีกร แล้วก็เห็นการแต่งตัวของเขาก่อนหน้านี้ จนวันนี้มาเห็นเขาแต่งแบบนี้รู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกตามันเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกชอบสไตล์ที่เขาแต่งมากค่ะ แล้วก็ชอบที่เห็นพี่เขาบอกเขาจะทำของหลายอย่างแล้วคิดว่าถ้าพี่เขาทำแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาคงจะเก๋น่าดูอย่างเงี้ยค่ะ
ฟัน
ราศีที่ในช่วงนี้แปลกแหวกแล้วจะดังคือราศี มีคนตอบถูกนะครับไม่น่าเชื่อราศี